ค่ะบรรยากาศตอนเย็นนะคะเพื่อนๆ ก่อนเราจะลงทะเลค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ ดูวิว วิวทิวทัศน์ ก่อนเราจะลงทะเลค่ะ หาวิวสวยๆให้เพื่อนให้ ทุกคนได้ดูก่อน นี่คือตอนเย็น นี่ก็คือบ้านพักคนชราค่ะ คนสำหรับคนมีตังค์นะคะ เป็นหมู่บ้านติดริมทะเลเลยค่ะ ตอนนี้ก็ พอหิมะแถวนี้ไปแล้วก็จะเป็นสีเหลืองหมดทั้งทุ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในทะเลกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าก้อยมากับคุณสามีนะคะ น้องตีมไม่ได้มา งั้นเดี๋ยวเรามาเก็บหอยกันเลยค่ะ อยากเก็บจะแย่แล้วเยอะแยะเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ ป้า เขาใส่ไอ้ถุงมือก่อน save มาหน่อยหนึ่ง save มือหน่อยก็ดี น้ำมันเย็นจัด โอ้โห เพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอ้โห นี่ นี่ค่ะ เพื่อน ตัวใหญ่ค่ะ นี่ แต่ป้าเพิ่งกินอิ่มมาโอ้โหนั่งลำบากเลยคราวนี้ โอ้โห โอ้เยอะอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อืมพอได้กินแล้วค่ะ โอ้โห ตัวนี้ก็เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ ต้องลงมาในน้ำหน่อยโอ้ตัวใหญ่ค่ะนี่บักใหญ่เลย อือหือ เพื่อนจ๋า เยอะ นี่ค่ะ อือหือ นี่ค่ะ โอ้โห โอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบเลย นี่ค่ะเพื่อนๆดูในน้ำสิ เต็มเลย โอ้โห เดี๋ยวเราก็เอาไปพอกินแล้วนะคะ เราไม่เอาไปเยอะอุ้ยตายแล้วน้ำเข้า <laughs> นี่ค่ะ โอ้โห ตัวอ้วนๆค่ะ เพื่อน อือหือ เด็ดๆเอาเลยค่ะ มันเยอะขนาด โอ้โห ตัวอ้วนดีจัง เลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ โอ้ย ทำน้ำจิ้มเอ่อ ซีฟู้ดแซ่บๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตัวงามๆ เพื่อนจ๋า นี่ค่ะเพื่อนๆตัวเบลอเลย เพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆแล้วก็มานั่งเก็บ ค่ะคุณสามี เก็บมาต่อเลยค่ะ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ๆดีจังเลย เพื่อนๆ นี่ เราไม่เอาเยอะ เอาพอกิน ผัดสปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะ อู้ยตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆดู ก็ถ่ายรูปสักหน่อยก่อน นี่ค่ะ ตัวใหญ่เลย อุ้ยดูเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ต้องไปตรงไหนไกลเลยค่ะเนี่ยจุดเดียวเอง เอาสักกี่กระสอบคะเนี่ย โอ้โหเยอะมาก ดูดิคะเนี่ยโอ้โห ชูหน้าสลอนเลย อย่างอ้วนเลยค่ะ หอยขมก็มีนะคะ หอยขมก็เยอะค่ะนี่ดูหอยขม โอ้โห อยู่นอร์เวย์ของกินไม่อดไม่ยาก โอ้ตัวใหญ่ค่ะ โอ้โห ดูเลยเพื่อนๆโอ้โห ดึงเนี่ยกึดกึดกึดเลยค่ะ นี่สลาย สลายก็เยอะค่ะอุ้ยดูตรงนี้สิเพื่อนๆ โอ้โห มันต้องลงไปในน้ำเลย โอ้โห เยอะมากค่ะ โอ้โห ทั้งอวบทั้งอ้วนเลยค่ะ ลูน่า can I help you with the lid please darling come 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 here please ให้คุณสามีช่วยเก็บหน่อยให้เข้ากล้องหน่อย โอ้โห นางไม่ให้ความร่วมมือเลย Come come please เดี๋ยว ดูสิเพื่อนๆ แป๊บเดียวครึ่งกระป๋องละ แต่ไม่เอาเยอะมากมา come come please โอ้โห ก้มเองไม่ไหวค่ะต้องให้คุณสามีมาก้ม Can you help me? ดูสิเพื่อนๆความเยอะอุ้ยดูในความอวบความอันของเขาดู เพื่อนๆจ๋าดูเหอะ Yeah, you can get here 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 darling yeah
En. Og to.
Yeah.
Og mange.
เออมองไง
Ja, vi er ferdig. Ha det bra.
นี่เนี่ยใช้นี่ใช้หน่อยแล้ว โอ้โหแต่ตัวมันใหญ่จริงค่ะเพื่อนๆ
When summer come, we pick very much blue shell.
Yeah, you can help me.
Yeah, but now winter.
Yeah, this is uh, soon summer. This is very อร่อย
We check something inside.
And yeah, ไหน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 อีกดูดิ มันจะไปทุบหอยมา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  มา
I check only food inside.
เดี๋ยว
Maybe they empty.
ไหนไหนไหน เยอะเยอะเยอะ very good เอาหินมาทุบหอยค่ะปัดปัดปัดหลังแหวนเลย
Oh, ja.
เยอะเยอะ ครึ่งกระป๋องแล้วค่ะแค่นี้พอกินแล้วมั้งคะเพื่อนๆ
Vær så god.
Tusen takk Tusen takk tusen takk ขอบคุณนะคะ
Sånn.
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคค่ะเพื่อนๆงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเดินออกกำลังกายต่อ อาจจะมีวิวสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก นะคะยังไงป้าก้อยขอขอบพระคุณสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อืม